คุณหนูครับ
ลุงเขาไม่มีเจตนาที่จะขึ้นไปทำแบบนั้นหรอกลูก
ไม่ใช่คนในสายเลือดไว้ใจไม่ได้หรอกค่ะ
ลองท้องสักหน่อยนะครับคุณหนู
หนูบอกว่าหนูไม่กินไง อย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของหนู ไอ้ลามก
โอ๊ย
Lovely Family ที วี
เออหนูออม
คะคุณแม่
ทำไมป่านนี้น้องยังไม่ลงมาอีกล่ะลูก
เดี๋ยวก็คงลงมาค่ะคุณแม่
ขออนุญาตครับคุณหญิง
เอ้าลุงเสิร์ชมีอะไร
พอดีคุณหนูวันเขาลืมกระเป๋าไว้ที่รถนะครับ
เอาไว้นี่แหละ
แต่มันอาจจะมีของสำคัญที่คุณหนูต้องใช้นะครับคุณหญิง
เฮ้ยเอาออมเอาขึ้นไปให้น้องสิลูก
เออคุณแม่คะหนูขี้เกียจขึ้นบันไดนะคะ ลุง
ครับคุณหนูออม
เอาขึ้นไปให้คุณวานหน่อยสิ เขาอยู่ข้างบนน่ะ
ได้ครับคุณหนู ขอตัวนะครับคุณหญิง คุณหนูครับ ขอโทษครับคุณหนู
คุณแม่ นั่นเสียงน้องนี่คะ
จริงด้วยลูก
ต่อไปนี้ของทุกอย่างของหนูห้ามลุงเอามือมาแตะต้องเด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับคุณหนู
หนูวันลูก
คะคุณแม่
ลุงเขาไม่มีเจตนาที่จะขึ้นไปทำแบบนั้นหรอกลูก
จะรู้ได้ยังไงล่ะคะคุณแม่ ไม่ใช่คนในสายเลือดไว้ใจไม่ได้หรอกค่ะ
วัน คุณลุงเขาอยู่กับคุณแม่มานานแล้วนะ
ก็เพราะเป็นคนเก่าคนแก่นะสิ ไม่อย่างนั้นหนูไล่เขาออกไปนานแล้ว
เอาละวัน รีบไปแต่งตัวเถอะเดี๋ยวจะสาย
ก็ได้ค่ะ
หมูปิ้ง คุณหนูวัน คุณหนูวันครับคุณหนูวัน ลุงเอาหมูปิ้งมาให้ครับ
หนูไม่หิว
แต่ตั้งแต่เช้าคุณหนูยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับ ลองท้องสักหน่อยนะครับคุณหนู
หนูบอกว่าหนูไม่กินไง
คุณหนู
อย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของหนู
เดี๋ยวหนูกินเองค่ะลุง หนูหิวพอดีเลย
ไปกันเถอะพี่ออม
ไปก่อนนะคะลุง
ครับ คุณหนู
เฮ้ยหกแล้วโยกหกแล้ว
ไม่หกหรอกนะ
บีม
อะไรเดียว
เพื่อนแกคนนี้เป็นลูกคนรวยแน่นะ
เฮ้ยรวยจริงฉันก็รู้จักรับรองว่าถ้าแผนนี้สำเร็จเรามีเงินใช้แน่นอน
แกทำให้สำเร็จแล้วกันเดียว หน้าที่แบล็กเมย์เป็นของฉันเอง
สำเร็จแน่นอน เต็มคาราเบล
บีม วันนั่งก่อนนั่งก่อน
เธอมาทำอะไรที่มอเนี่ย
มาหาเธอนั่นแหละ ฮะ มาหาฉัน ใช่ วันนี้ฉันว่าจะจัดวันเกิดย้อนหลังเลยว่าจะชวนเธอไปด้วย
โห ไปไม่ได้หรอก
เดี๋ยวคนขับรถก็มารับฉันแล้ว เสียดายจัง ไม่เป็นไร งั้นเรามาฉลองกัน เอาวัน หมดแก้วนะ
ขอบใจ วัน
เอ้า พี่ออม คนขับรถมาแล้วเหรอ
วันนี้รถไม่ว่างเลย เรียกรถกลับเองนะ
เอ้า แล้วพี่ออมกลับไงล่ะ
พี่จะนั่งรถไฟฟ้าไปหาคุณแม่ที่ทำงาน เธอเข้าบ้านไปก่อนเลย
แต่หนูไม่มีกุญแจเข้าบ้านนะพี่ออม
เออ เดี๋ยวพี่โทรบอกลุงเสิร์ชให้เอามาให้ เธอรออยู่ที่นี่นะ อย่าไปไหนล่ะ
ก็ได้ค่ะ อ่าฉลองฉลองฉลอง
เฮ้ย ไม่เห็นมีเงินเลย
สมัยนี้เขาไม่พกเงินกันหรอก เอาไปขายก็ได้หลายหมื่นแล้ว
เรื่องอะไร ฉันจะเอาไว้ใช้เอง
คุณหนูครับ เอ๊ะ นั่นมันกระเป๋ากับโทรศัพท์ของคุณหนูนี่ เออคุณครับ
อะไรลุง
เจ้าของโทรศัพท์เขาอยู่ไหนล่ะครับ
ลุง ลุงรู้จักกับวันด้วยเหรอ
ใช่ครับ เอ๊ะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณหนู
เออคือ คือ คือ คือ
ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหนู
บีมเหรอ
แกทำอะไรคุณหนู
โอ๊ย อะไรลุง ผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอ คุณหนู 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 คุณหนูครับคุณหนู คุณหนู คุณหนูตื่นสิครับคุณหนู คุณหนู
ลุงทำอะไรหนูอะ
เปล่านะครับคุณหนู ลุงมาช่วยคุณหนูครับ
ไอ้ลามก
โอ๊ย
เป็นไปไม่ได้ แม่ไม่เชื่อหรอกนะ ว่าลุงเสิร์ชเขาจะทำอย่างนั้นกับหนู
อะไรกันคะคุณแม่ หนูโดนกระทำขนาดนี้ คุณแม่ยังเข้าข้างมันอีกเหรอ
วันใจเย็นๆ แล้วตอนนี้ลุงเสิร์ชอยู่ไหน
หนูไล่มันออกแล้วค่ะพี่ออม แล้วหนูก็จะเอาตำรวจมาลากคอมันเข้าคุกด้วย
คุณพระ
คุณแม่ คุณแม่ต้องบอกเรื่องนี้กับน้องนะคะ
ไม่ได้ลูก แม่รับปากลุงเสิร์ชไว้ ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับน้อง
เรื่องอะไรกันคะคุณแม่ พี่ออม
งั้นหนูบอกเอง ลุงเสิร์ชเขาทำแบบนั้นกับเธอไม่ได้
ทำไมคะพี่ออม
ก็เพราะว่า เขาเป็นพ่อของเธอยังไงล่ะ พ่อเธอเขามีเรื่อง จนเขาต้องติดคุก แต่ก่อนที่เขาจะติดคุก เขาพาเธอมาฝากกับแม่ของฉัน คนที่เธอเกลียดที่สุดในโลก เขาคือพ่อของเธอ
ฮะ พ่
คุณหนู
พ่อ
วันลูกพ่อ
พ่อ
วันลูกพ่อ
พ่อ หนูขอโทษพ่อเจ็บไหม
ไม่เอาลูก ไม่เป็นไรลูก พ่อไม่เจ็บ
ตอนนั้นที่คอนโดมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพ่อ
บีมเหรอ
แกทำอะไรคุณหนู
โอ๊ย อะไรลุงผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอ คุณหนู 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 คุณหนูครับคุณหนู คุณหนู คุณหนูตื่นสิครับคุณหนู คุณหนู
ลุงทำอะไรหนูอะ
เปล่านะครับคุณหนูลุงมาช่วยคุณหนูครับ
ไอ้ลามก
โอ๊ย
หนูเนรคุณ หนูทำร้ายพ่อ หนูขอโทษ
ช่างมันลูก ตอนนั้นหนูไม่รู้ หนูไม่ผิด
พ่อ
มือที่คอยไกวแปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้คนที่คอยบอกรักรักเรากว่าใคร